เอาละฮะไปติดตามข่าวสารที่จะเตรียมมากันหน่อยนะครับวันนี้โดยเฉพาะเรื่องของการจ้างงานในกลุ่มของผู้สูงอายุนะครับต้องบอกว่าสำหรับในประเทศไทยนั้นที่กำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะฮะแต่ว่ายังมีผู้สูงอายุอีกจำนวนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับที่เรียกว่ายังมีเรี่ยวมีแรงมีศักยภาพ
อืม
มีองค์ความรู้มีภูมิปัญญาที่ยังสามารถประกอบอาชีพ ยังสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยให้กับคนรุ่นหลังได้อีกไม่น้อยนะครับทางกรมการจัดหางานครับเขาได้มีการเดินหน้าฮะเรียกว่าจัดหางานเดินหน้าสร้างงานให้กับวัยเก๋านะฮะ โดยเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2563 นะครับ คุณสุชาติพรชัยวิเศษกุลนะครับ อธิบดีกรมการจัดหางานก็มีการเปิดเผยนะฮะว่าจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็ส่งผลกระทบเชื่อมโยงถึงการจ้างงานภายในประเทศนะครับในทุกช่วงวัย ทางกรมการจัดหางานเนี่ยก็เลยเป็นซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการส่งเสริมการมีงานทำเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ได้เร่งหาแนวทางมาตรการเพื่อให้เกิดการจ้างงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานภาคทั่วไปกลุ่มแรงงานปกติ ไปจนถึงผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับโดยมอบให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งหาตำแหน่งว่างตำแหน่งงานว่างที่มีความเหมาะสมนะครับ
ค่ะ ค่ะก็จะประกอบด้วย 4 กิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปเอากิจกรรมแรกก่อนกิจกรรมแรกคือกิจกรรม
ครับ
1 อำเภอ 1 ภูมิปัญญาภายใต้การดำเนินงานเรื่องผู้สูงอายุทรงคุณค่าสร้างภูมิปัญญาเพื่อไทยนิยมยั่งยืนค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะจะเป็นการจ้างงานผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่มีความรู้มีภูมิปัญญาความเชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของแต่ละท้องถิ่นมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชนเพื่อนำไปถ่ายทอดและประกอบอาชีพต่อไปเป้าหมายผู้สูงอายุได้รับการจ้างงานเป็นวิทยากรจำนวน 104 คนนะคะซึ่งก็จะมีการคัดเลือกกันดำเนินการนำร่องใน 10 จังหวัดก่อนคือลพบุรีกาญจนบุรีสระบุรีเพชรบุรีฉะเชิงเทราจันทบุรีลำปางพิษณุโลกกำแพงเพชรโซนอีสานก็จะมีชัยภูมิมหาสารคามสกลนครกาฬสินธุ์นะคะส่วนภาคใต้ก็จะเป็นพัทลุงนราธิวาสและปัตตานีอันนี้คือกิจกรรม 1 อำเภอ 1 ภูมิปัญญาค่ะ
ไปดูกิจกรรมที่ 2 กันบ้างนะครับ เป็นกิจกรรมเพิ่มโอกาสสร้างงานสร้างความมั่นคงให้แก่ผู้สูงอายุนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุในสถานประกอบการต่างๆ มีเป้าหมายนะครับก็คือว่าผู้สูงอายุมาใช้บริการจัดหางานตอนนี้เนี่ยนะฮะมีตัวเลขที่กรมการจัดหางานอยู่ในมืออยู่ที่ 965 คน กรมการจัดหางานก็บอกว่าต้องทำให้ผู้สูงอายุเหล่านี้เนี่ยอย่างน้อยต้องมีงานทำไม่น้อยกว่า50%นะครับก็คือจาก 900 กว่าคนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย400 กว่าคนเกือบ500 คนจะต้องมีงานทำนะครับ
ค่ะว่ากันด้วยโครงการที่ 3 บ้างนะคะโครงการที่3เนี่ยเป็นกิจกรรมสร้างโอกาสการมีงานทำให้กับผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบรรจุงานเพื่อจ้างเหมาบริการผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป จำนวน 20 คนค่ะ ให้มาทำงานในศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย สำนักจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 10 สำนักจัดหางานจังหวัดสมุทรปราการ ปทุมธานี นครปฐม สระบุรี ชลบุรี ระยอง ประจวบคีรีขันธ์ เชียงใหม่ ลำพูน พิษณุโลก นครราชสีมา อุบลราชธานี ขอนแก่น สกลนคร อุดรธานี นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และสงขลา หลายจังหวัดเลยนะคะ ก็มีระยะเวลาการทำงานรวมทั้งสิ้น 144 วัน ให้ผู้สูงอายุทำงานวันละ 3 ชั่วโมง แล้วก็จะได้รับค่าจ้างชั่วโมงละ 250 บาท ผู้สูงอายุจะมีรายได้ต่อคนรวมทั้งสิ้นจำนวน 108,000 บาทค่ะ
ไปดูกิจกรรมสุดท้ายครับกิจกรรมที่ 4 เป็นกิจกรรมในเชิงการทำงานในเชิงข้อมูลนะฮะเป็นการสำรวจข้อมูลผู้สูงอายุที่ต้องการประกอบอาชีพหรือว่าผู้สูงอายุที่ต้องการทำงานนะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นได้รับการส่งเสริมการประกอบอาชีพตรงกับความต้องการมีเป้าหมายก็คือสำรวจผู้สูงอายุกว่า 13,000 คนเนี่ยนะครับโดยปัจจุบันกรมการจัดหางานได้จัดหาตำแหน่งงานว่างรองรับผู้สูงอายุไปแล้ว 1,466 อัตรานะครับแล้วก็มีผู้สูงอายุเนี่ยมาใช้บริการแล้ว 900 กว่าคนได้รับการทำงานบรรจุเป็นพนักงานเรียบร้อยเนี่ย732 คนนะครับเป็นกลุ่มไหนบ้างเป็นแรงงานด้านการผลิตนะฮะพนักงานดูแลความปลอดภัยแม่บ้านพนักงานบริการลูกค้าเสมียนพนักงานทั่วไปนะครับก็เรียกว่ามีหลากหลายงานนะครับที่มีศักยภาพให้กับพี่ๆแล้วกันพี่ๆผู้สูงอายุสามารถทำได้นะครับ
ค่ะในส่วนของภาครัฐเองนะคะก็มีการจ้างงานผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเป็นการจ้างงานผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ถึง 75 ปีใน 20 หน่วยงานของกรมการจัดหางานเพื่อเป็นต้นแบบการจ้างงานผู้สูงอายุจำนวน 20 รายระยะเวลาการทำงาน 144 วันวันละ 3 ชั่วโมงค่าตอบแทน 250 บาทต่อชั่วโมงรวมจะมีรายได้นะคะ 108,000 บาทต่อคนซึ่งผู้สูงอายุที่สนใจค่ะเราเล่าโครงการกันมา 4 กิจกรรมถูกไหมพี่แจ๊ค
ครับ ใช
สามารถติดต่อได้นะคะที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดเลยรวมถึงช่องทางคือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่
่
1 ถึง 10 ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center อาคาร 3 ชั้นค่ะด้านหน้ากระทรวงแรงงานถนนมิตรไมตรีเขตดินแดงกรุงเทพมหานครแล้วก็โทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางานค่ะ
ก็เรียกว่าหลากหลายโครงการนะครับที่เป็นการส่งเสริมการจ้างงานในกลุ่มของผู้สูงอายุอย่างน้อยๆเองเขาก็จะได้รู้สึกมีกำลังใจรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่ายังมีเรี่ยวมีแรงแล้วสามารถทำตัวให้เกิดประโยชน์นะฮะก็ทำให้เติมเต็มนะครับสิ่งที่เขาบอกว่าหลายๆคนผู้สูงอายุพอหลังจากเกษียณ60
ใช่ค่ะ
บวกขึ้นไปแล้วหลายคนจะหมดไฟจะเริ่มห่อเหี่ยวแต่พอได้ทำงานแบบนี้เรียกว่าก็กลับมามีเรี่ยวมีแรงกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ถูก คือสมัยนี้เทคโนโลยีการแพทย์ก็เจริญก้าวหน้านะคะคนอายุ
ครับ
60 คุณผู้ชมไม่บอกไม่รู้อ่ะเพราะว่าดูไม่แก่เลยนะคะดูแลตัวเองกันเป็นอย่างดีและที่สำคัญคือมันสมองกึ่นก็ยังเต็ม
อืม ใช่
100% มีศักยภาพที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาถ่ายทอดประสบการณ์สู่คนรุ่นหลังอีกเยอะเลยยังไงอยากให้ติดต่อเข้าไปที่โครงการนี้นะคะเราย้ำหมายเลขอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันสายด่วนกระทรวงแรงงาน
ครับ ใช่
1506 กด 2 กรมการจัดหางานค่ะ